จ๊ะเอ๋ โกรธใครคะ หน้าบูดนี่โกรธใครคะ คิดอะไรอยู่คะ กินข้าวยังคะ หน้าบูดจังเลยครับเป็นอะไรครับ ฮะ จะนอนก็นอนเลยครับ นอนกล่องตัวเองนั่นแหละครับ <laughs> ดูไม่รู้ว่านั่งคิดอะไรนะคะนั่งคิดอะไรก็ไม่รู้ เอามือเท้าคางนะคะ แขนที่เขา <laughs> แขนเขาจะเอาเท้าคางแบบนี้ตลอดนะคะเวลาเขานั่ง คิดอะไรลูก นอนสิครับ นอนได้แล้วครับ ผมก็มีแต่มุมอย่างนี้ล่ะครับบ้านผม ก็มีมุมแค่นี้ที่ผมอยู่นะครับ คิดอะไรครับ อะไรอยู่หน้าต่าง อะไรอยู่หน้าต่างครับ พอได้ยัง นอนได้ยัง นอนก่อนนะครับสวัสดีครับ